เช็คพลังงานความรู้สึกภายในใจของคุณณตอนนี้คุณกำลังมีพลังงานอย่างไรบ้างและสิ่งที่มากระทบคุณไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินสุขภาพอะไรที่มากระทบคุณบ้างนะคะ เรามาตั้งจิตอธิษฐาน ส่งพลังงานดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณอยากบอกอะไรกับคุณอยากส่งพลังงานอะไรให้กับคุณนะคะ เรามาดูไพ่ใบที่1ว้าว1เหรียญ1เหรียญหมายถึงการเงินที่ดี หมายถึงโชคลาภที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆวันนี้หรือวันนี้หากสำหรับท่านใดที่กำลังรอคอยโชคลาภการเงิน เรื่องของการ support หรือเรื่องของการหยิบยื่นความช่วยเหลือวันนี้คุณโชคดีคุณจะได้รับสิ่งที่คุณตั้งใจและปรารถนา เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจและพิมพ์น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ไพ่ใบที่2ไพ่ Justice สำหรับท่านใดที่เลื่อนผ่านมารับชมวิดีโอคลิปนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของการเงินคุณจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคไม่ใช่ความบังเอิญแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึงดูดให้คุณมาพบเจอวิดีโอคลิปนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืม เสี่ยงโชคเมื่อคุณเจอคลิปนี้นั่นคือคุณมีโชคนั่นดวงคุณกำลังจะได้รับการเงินที่มั่งคั่งที่กำลังจะเข้ามานะคะไพ่ใดต่อไป เป็นไพ่10ถ้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะความสุขความสบายใจการเฉลิมฉลองหากวันนี้คุณกำลังรอการเงินที่จะเข้ามาหรือกำลังคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้รับความยุติธรรมหากเดินเรื่องนะคะหรือเดินเอกสารหรือทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารหรือการติดต่อเจรจาหรือการชนะคดีความต่างๆคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีชัยชนะคุณจะสำเร็จและก็หลุดพ้นจากสิ่งต่างๆที่คุณกำลังรู้สึกกังวลใจ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีเป็นคลิปที่ปังแล้วก็เป็นคลิปที่ ให้ทั้งการเงินโชคลาภความสุขความสบายใจนะคะในด้านการเงิน เด่นมากๆเลยไพ่ใบต่อไปคิงถือไม้เท้าเพราะฉะนั้นในด้านของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จ สำหรับท่านใดที่กำลังรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะความโชคดีความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่9ถ้วย9ถ้วย หากท่านใดกำลังคิดที่จะเดินทางต่างประเทศหรือทำธุรกิจติดต่อต่างประเทศหรือกำลังคิดจะเปิดกิจการร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านคาเฟ่หรือร้านของกินของใช้อะไรต่างๆคุณสามารถที่จะเปิดธุรกิจกิจการได้บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปของความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสบายใจและความสำเร็จ การเงินโชคลาภปังนะคะความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสบายใจในครอบครัวคุณก็จะประสบความสำเร็จการเปิดธุรกิจกิจการร้านค้าจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณตั้งใจและปรารถนาเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปแห่งการเงินการงานและความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสบายใจในทุกๆด้านส่วนเรื่องของสุขภาพก็อย่ากินเยอะนะคะอย่ากินจุกกินจิกเดี๋ยวจะทำให้คุณน้ำหนักขึ้นและจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของไขมันนะคะแล้วก็ความอ้วนนั่นเองส่วนในเรื่อง อื่นๆนะคะความรักก็มีความยุติธรรมซื่อสัตย์จริงใจนะคะอาจจะมีฟอร์มบ้างแอ๊กแอ๊กบ้างดูมีอีโก้บ้างแต่อาจารย์เชื่อว่าความรักก็ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะอาจจะมีการ support กันเปย์กันสำหรับท่านใดที่กำลังรอคนทางไกลมาเปย์หรือคนรัก support หรือเปย์คุณก็จะได้สมดังปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นคลิปที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์อย่าลืมนะคะพิมพ์น้อมรับพลังงานดีๆแล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ